ในรายการของเรานะครับเคยทำเมนูที่มีชื่อว่ามาโบโทฟูหรือเต้าหู้ซอสเสฉวนนะครับวันนี้ผมจะทำเมนูนี้ในอีกรูปแบบให้เป็นทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมนะครับโดยการเปลี่ยนจากเต้าหู้เนี่ยครับมาใช้เป็นมะเขือม่วงและแทนที่เราจะใช้หมูสับที่มันเยอะๆเราจะซื้อสันในหมูนะครับมาบดเองเพื่อให้ไขมันของเขาเนี่ยลดลงนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่ามะเขือม่วงซอสเสฉวนครับ อุ่นน้ำมันให้ร้อนดีก่อนเลยฮะพลใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับซึ่งวันนี้กระทะของพลเนี่ยรูปทรงค่อนข้างจะเท่นิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่ากระทะใบนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษคุณผู้ชมสังเกตด้านข้างของเขานะครับลักษณะโค้งของเขาเนี่ยจะทำให้เวลาที่เราผัดอาหารเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องเศษอาหารจะหกออกนอกกระทะเลยดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดหรือคุณจะเอามาใช้ทอดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วข้อดีของกระทะใบนี้ก็คือตัว non-stick ที่เคลือบอยู่ด้านในเนี่ยนะครับเรียกว่าเทฟลอนแพลตินัมนะครับจะมีความทนทานป้องกันการขูดขีดได้อย่างดีทีเดียวครับเอาละในระหว่างที่พลอุ่นน้ำมันนะครับเดี๋ยวพลก็จะเตรียมส่วนประกอบที่เราจะเอามาทอดในเมนูนี้นะครับซึ่งได้แก่มีพริกหวานนะครับเราหั่นพริกหวานนะครับด้านในตรงที่สีขาวๆเนี่ยเอาออกก็ได้ครับผมหั่นเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเต๋านะครับ มะเขือม่วงนะครับเราหั่นเตรียมไว้ได้เลยครับผม มะเขือม่วงเขาก็มีหลายรูปทรงนะครับจะเป็นรูปทรงใหญ่รูปทรงเล็กแบบอันนี้เป็นมะเขือม่วงก้านดำ ใส่ลงไปทอดครับ เห็นไหมครับเวลาตักขึ้นจากกระทะก็ตักง่ายครับ พริกหวานนะครับ ใส่ตามลงไปครับผม ในระหว่างนี้นะฮะ ผมมีขิงนะครับขูดให้เป็นฝอยๆโอเค เราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับนำไปผสมไว้กับกระเทียมสับได้ก่อนเลยครับโอเคกลับมาดูพริกของเรานะครับ ใช้กระดาษนะครับเช็ดกระทะนะครับทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายครับ เอาละในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆครับผมจะเตรียมส่วนประกอบของน้ำซอสนะครับตัวน้ำซอสเราก็จะมีน้ำสต๊อกไก่แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปครับสาเก อันนี้เป็นมิโซะนะครับ แล้วก็ซอสพริกที่มีชื่อว่าโทบันจังนะครับ คนให้ละลายดีนะครับปรุงรสด้วยตัวนี้เลยฮะอันนี้เป็นโชยุนะครับ ซึ่งโชยุที่พลใช้เนี่ยเป็นโชยุที่คุณภาพดีเราจะสังเกตนิดนึงนะครับว่าโชยุหรือซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่นเนี่ยเราสามารถมีติดครัวไว้ได้เลยเพราะว่านอกจากเอามาทำตัวซอสแล้วนะครับเขายังสามารถใช้หมักใช้เป็นน้ำจิ้มก็ยังได้นะครับเราใช้โชยุตัวนี้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ตวงออกมาแล้วก็ใส่รวมกันไว้เลยอย่างนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานนะฮะอาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับเพราะปกติแล้วเมนูนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่เน้นรสหวานนิดหนึ่ง นอกจากโชยุแล้วนะครับผมก็จะมีพริกไทยดำครับ พริกไทยดำนี่เขาก็จะทำให้ตัวน้ำซอสของเราเนี่ยมีมิติเพิ่มมากขึ้นนอกจากมีความเผ็ดของขิงแล้ว ความเผ็ดของพริกน้ำพริกโทบันจังแล้วนะครับพริกไทยดำเขาก็จะทำให้มีความเผ็ดร้อนขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับแบบที่ผมใช้เนี่ยนะฮะจะเป็นแบบในกระป๋องซึ่งจะมีหน้าตาค่อนข้างจะคลาสสิกนิดหนึ่งนะครับเขาจะมีหลายช่องมากทีเดียวฮะช่องนี้จะเปิดใช้เวลาที่เราต้องการตักออกมาเป็นช้อนๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราอยากโรยเฉยๆนะครับเนี่ยเราก็เปิดช่องนี้ได้นะครับหรือว่าอยากจะโรยทีนึงเยอะๆนะครับเขาก็มีช่องที่เป็นรูใหญ่นิดหนึ่งอ่ะวันนี้ผมเปิดช่องกลางนะครับใช้ช้อนเข้าไปได้เลย เราใช้ทั้งหมดเศษ1/4ช้อนชาครับเอาละตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำซอสนะครับเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้นะครับปกติแล้วเมนูนี้เนี่ยนะครับเขาจะมี หมูสับหรือหมูบดอยู่ด้วยนะครับซึ่งถ้าเผื่อสมมุติว่าเราซื้อหมูที่เขาบดมาแล้วจากตลาดเนี่ยนะครับสิ่งที่ เรามักจะพบเห็นก็คือว่า มันจะมีส่วนประกอบของไขมันค่อนข้างเยอะดังนั้นผมแนะนำนะฮะว่าให้เราซื้อสันในแล้วมาสับเองดีกว่านะครับ เอาละ หมูสับของเราเรียบร้อยแล้วครับเอากระทะใบเดิมกลับมาตั้งไฟนะครับเราใช้น้ำมันไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก2ช้อนชาพอแล้วครับ เอาส่วนประกอบของขิงแล้วก็กระเทียม ใส่ลงไปครับ ผัดให้พอหอมนะครับแล้วเราก็ตามด้วยส่วนประกอบของ หมูที่เราบดเองนี่แหละครับ พอหมูของเราสุกสัก 90% แล้วนะครับใส่ส่วนประกอบน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับ พอเขาเดือดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือใส่เนี่ยฮะมะเขือม่วงแล้วก็พริกกลับลงไปครับ คนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนประกอบของแป้งข้าวโพดเลยครับผม เราใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะเราต้องการให้เหนียวๆเลย เอาละเราใช้ต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับ ยกออกจากความร้อนได้เลยครับ ค่อยๆเท ใส่ชามต้นหอมอีกส่วนหนึ่งนะครับ โรยหน้าให้ทั่วๆครับแล้วเราก็จะมีต้นหอมญี่ปุ่นนะครับที่เราเอาเฉพาะส่วนสีขาวๆครับซอยเป็นเส้นแล้วแช่น้ำนะฮะมันก็จะมีลักษณะที่พองฟูขึ้นมา น้ำมันพริกลายูนะครับน้ำมันพริกลายูคืออะไรมันเป็นน้ำมันงาที่เอาไป infuse นะครับให้มีรสชาติของพริกเข้าไปด้วยนะครับโรยนิดหน่อยก็พอครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพนะครับมะเขือม่วงซอสเสฉวนครับ เพราะที่นี่นะครับมีแต่เมนูสร้างสรรค์ที่แสนอร่อยดังนั้นแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงชมจบแล้วง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ